สวัสดีครับผมวันนี้ก็ มาดูนะครับเดี๋ยวจะมารีวิวรถ นันทิดานะครับผมคันฟ้านะครับที่เด็ดบองสมน้องให้ดูนะครับว่า คันนี้มีอะไรบ้างนะครับผมใน รถเก่าบ้านแต่ใกล้นะครับผม คันนี้จะเป็นเครื่องแฝงอีกคันหนึ่งนะครับคันนี้จะเป็นหัวร้อยยี่สิบห้านะครับผมก็เดี๋ยวมาชมรายละเอียดข้างหน้ากันเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับผม ก็เริ่มต้นจาก ข้างบนเนาะข้างบนก็จะเป็น ชิวหน้า คันนี้ใส่ชิวหน้านะครับผม ชิวหน้าก็จะเป็นของ เพจนะครับผมเพจประมาณช่วงน่าจะเป็นสีส้มนะครับผมก็สั่งซื้อได้นะครับราคาอยู่ประมาณ แปดร้อยถึงพันนะครับผมประมาณนี้นะครับผมก็ ดูนะครับสติกเกอร์ก็จะมีประมาณนี้ครับของมีของ พี่ม๊อปกล้วยไทยนะครับผมตัวนี้นะครับผมก็เป็นพี่ที่รู้จักกันมานานนะครับผมกับ เจ้าของรถคันนี้นะครับผมก็เราเซียนนะครับผมแล้วก็สติกเกอร์ อาจารย์เชานะครับผมแล้วก็หลายๆกลุ่มนะครับผมก็ เค ซี ครับนะครับผมของ พี เอ นะครับผม ต่อมานะครับผมกระจก กระจกมองข้างนี่ทีเด็ดเลยนะครับเก่านอกนะครับตัวนี้นะครับหาซื้อไม่ได้นะครับผมก็ ต้องนำเข้าจาก ญี่ปุ่นนะครับผมตัวนี้
สั่งสั่งเอาในกลุ่ม
ใช่สั่งเอาในกลุ่มนะครับราคาจะสูงหน่อยนะครับผมราคาตัวนี้ก็จะอยู่ประมาณ แปดร้อยถึงพันนะครับผมราคาจะสูงนะครับผมราคาตัวนี้นะครับ กระจกบังลมหน้านะครับ <laughs> ส่วน ชิวนะครับ <laughs> กาบหรือว่ากาบเฮนเนาะครับผมเขาเรียกว่ากาบเฮนนะครับกาบเฮนนี่ก็จะเป็นของเก่านอกเหมือนกันนะครับ ญี่ปุ่นนะครับ
ญี่ปุ่น
ชาญี่ปุ่นนะครับอันนี้จะเป็นแท้นะครับผมแท้นะครับไม่ใช่แท้เบิกศูนย์นะครับแต่จะเป็นแท้นอกนะครับผมตัวนี้ราคาแพงนะครับอันนี้ก็จะราคาอยู่ประมาณหกร้อยกว่าบาท สนใจ หกร้อยถึงพันสอง สนใจก็สามารถสอบถามทางเพจเข้ามาได้หรือว่าสอบถามทางอาจารย์ชาวหรือว่านิกนะครับผมมาได้นะครับตัวนี้สวยนะครับผม เอ่อเดี๋ยว พักโฆษณา <laughs> ไม่ใช่นะครับผม เดี๋ยวเราเริ่มต่อมาเลยครับ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของตะกร้าหน้าอันนี้จะเป็นตะกร้าซุปตะกร้าใหญ่มันมีประโยชน์ยังไงนะครับตะกร้าใหญ่ก็จะเป็นสามารถว่าคือใส่ของได้เยอะนะครับผมใส่ของได้เยอะเนี่ยครับ จุดต่างๆของการใส่ของก็จะมีเยอะนะครับผม ใส่ได้หลายอย่างนะครับผมก็ใส่ได้ทุกอย่างยกเว้นใส่คนในใจของเขานะครับไม่ได้นะครับผม คนในใจเขามี <laughs> เขามีคู่ครองเลยนะครับผม ต่อมานะครับ
จะ
ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของไม้อันนี้จะเป็นไม้บิดนะครับของแท้นะครับผมไม้เดิมนะครับเก่าเก็บนะครับเนี่ยไม้บิดนะครับเก่าเก็บเลยนะครับผมตัวนี้วิ่งได้น่าจะประมาณแปดพันโลแล้วแต่ว่าอาจารย์เชาน่าจะวิ่งเยอะเพราะว่าอาจารย์เชาไป ทั่วทิศนะครับทั่วสารเดนะครับผมก็ต่อมา เขาเรียกว่าขา ขายึดไฟหน้านะครับขายึดไฟหน้านี่จะเป็นงานสร้าง งานสร้างนะทีนี้
ของการสร้างก็มีของอันนี้ของซุปซุปแท้
ใช่ ของซุปเทอันนี้ของอาจารย์เชาจะเป็นของซุปเทนะครับผมก็ในส่วนของไฟหน้าก็ จะเป็นไฟหน้าแยกออกมาจาก จากตัวบนเนาะอันนี้ก็ ใช่ แยกออกมายังไงแยกออกมาก็คือมันอยู่ข้างหน้านะครับไอ้ส่วนตัวบนก็จะเป็นของเดิมนะครับผมไอ้ส่วนของไฟหน้าก็รายละเอียดไม่ได้อะไรเยอะมากนะครับผมนี่ประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวก็แยกออกมา
เฟรีอันนี้เฟรี
อ่าไฟดี
อันนี้เฟรี
ไฟดีก็แยกออกมานะครับผม แยกออกมายังไงแยกออกมาจากข้างบนมาอยู่ข้างล่างนะครับผมไฟดีกับไฟเลี้ยวนะครับผมแยกออกมานะครับ ในส่วนของไฟหน้า ไฟหน้าก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะครับอันนี้จะเป็นไฟส่องสว่างที่ว่าเราต้องใช้ในยามที่เราขับรถกลางคืนนะครับผมเวลาเราขึ้นเขาขึ้นอะไรนะครับผมไม่ใช่ว่าขึ้นเขาก็คือขึ้นเขายามกลางคืนไม่ใช่ขึ้นเขาในห้องนอนนะครับผม <laughs> ขึ้นเขาเวลาเราขึ้นเขาขึ้นเขาที่มันเป็นเขาจริงๆนะครับไม่ใช่เขาไม่รักนะครับผมตัวนี้นะครับต่อมานะครับต่อมาก็จะ มาเรื่อยๆนะครับก็จะเป็นซับโชค ถามว่าโอเคไหมครับสำหรับตัวผมผมก็ยังไม่เคยสัมผัสหรอกแต่อาจารย์ชาวเขาสัมผัสมาแล้วเขาว่าโอเคนะครับผมในส่วนของ ซับโชคของพี่โบเลมโคนะครับเอ้ย
โบ
พี่บูเลมคอยนะครับผมก็งานก็จะประมาณนี้ถามว่าสวยไหมโอเคนะครับใน
แรงคอย สวย
ใช่ในระดับของเราก็คือเราว่าโอเคสวยนะครับใช้งานได้จริงนะครับไม่ใช่ว่าใช้งานได้จริงนะครับไปมาแล้วนะครับทุกที่นะครับขึ้นเหนือนะครับผมเหลือแค่ลงใต้อย่างเดียวเรายังไม่ได้ไปนะครับผมงานต่อมานี่ ล้อนะครับล้อก็จะเป็นของ โยโกฮาม่านะครับผม <laughs> โยโกนะครับไม่ใช่ฮาม่านะครับผม <laughs> โยโกนะครับผม ขอบก็จะเป็น ขอบสิบเจ็ดนะครับผม หนึ่งจุดสี่ นะครับผมใน หนึ่งจุดสี่ ตัวนี้ ถามว่าระดับหนึ่งก็คือว่าเรา ขี่เราปลอดภัยนะครับผมเพราะว่าโลโยโกค่อนข้างที่จะหนานะครับผมก็ไม่มีดุ้งไม่มีอะไรนะครับก็
ใช่
ยางจะเก่าตามสภาพของเขานะครับเพราะว่าเราเล่นรถเก่ามาก็ ยางก็จะเป็นตามปีตามอายุขัยของเขานั่นแหละครับแต่ว่าเราพอใจในสิ่งที่เรามีก็ประมาณข้างหน้าก็จะเป็นสองสองห้านะครับผม ลายก็จะเป็น เอ็ม สี่ห้า นะครับผมต่อมาในส่วนของด้านหลังเครื่องเราจะรีวิวที่หลังนะครับผม ก็ด้านหลังมีอะไรบ้างนะครับผมเริ่มต้นมาจาก ทะเบียนภาษีพรบเราเต็มนะครับคันนี้
โอ้ ให้ดู
ใช่
ดูทะเบียนเลย
เราเต็มนะครับผมในส่วนของภาษีพรบเราเต็มก็ล้อหลังก็ไม่มีอะไรมากก็จะเป็นเหมือนเดิมครับผม ดูนะครับโยโก้นะครับผม ใช่ โยโก้นะครับผมยางก็จะเป็น มิชลินนะครับผม ใช่มิชลินก็จะเป็นข้างหลังจะเป็น เขาเรียกว่าสองห้าศูนย์ ขอบสิบเจ็ดนะครับผมตัวนี้นะครับผมในส่วนของด้านหลังก็ ส่วนเขาเรียกว่าบักโซ่บักโซ่ก็จะเป็นบักโซ่ของเดิมนะครับเก่าเก็บนะครับผมตัวนี้
โอ้
จะไม่มีนะครับถ้าถ้าถ้าซื้อเนี่ยจะประมาณ พันหนึ่งถึงสองพันนะครับตัวนี้นะครับแพงมากนะครับส่วนของเก่าเก็บนะครับผม
อันนี้ข้างบน
ราคาใช่ราคาเนี่ยจะเป็นสูงมากนะครับส่วนโช้คหลังอ่ามาดูโช้คหลังโช้คหลังจะเป็น วาย เอส ตัวนี้จะเป็น วาย เอส เขาเรียกว่าตัวเลเซอร์เนาะไม่ใช่เนาะเขาเรียกว่าตัวเลเซอร์ใช่
เลเซอร์
ตัวเลเซอร์ถามว่า อุปกรณ์ของเลเซอร์มีอะไรบ้างก็ครบหมดอ่ะ
อืม
ใช่ ทุกอย่าง เลเซอร์ จะโอเคนะครับผมในส่วนของจุดจุดนี้ของเลเซอร์ถามว่าหนึบไหมอาจารย์ชาว
โอเคครับ
โอเคในประมาณหนึ่งก็คืออาจารย์ชาวว่าโอเคนะครับ
ครับ ใช้ได้ใช้ดีดีมากใช้ดีมากครับ
โอเค ในระดับหนึ่งก็คือว่าอาจารย์ชาวว่าโอเคใช้ดีมากไอ้ส่วนที่มันซึมอะไรก็เป็นปกติของการใช้งานนะครับรถเราใช้งานนะครับไม่ได้รถจอดนะครับถ้ารถจอดก็ไม่ซึมแต่ว่า ไม่ได้ขับ
นะครับ
ก็อยู่เหมือนเดิมครับผมเราไม่ได้ใช้งานไปไหนนะครับผมส่วนเขาเรียกว่าพักเท้าหลัง
ก็
ก็เป็น
งานเทียมเทียม
งานเทียม ของศูนย์ศูนย์เจ็ด
เทียม
นะครับตัวนี้จะเป็นงานใหม่เนาะงานใหม่จะถามว่ามันใช้งานได้ไหมมันก็ใช้งานได้ปกตินะครับเราก็เดินทางมาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมส่วนด้านบน ด้านบนอันนี้ก็เขาเรียกว่าตะแกรงนะครับตะแกรงหลังของซุป
อันนี้นี่ซุป
ใช่
ซุป เทียม
ตัวนี้จะเป็นซุปเทียมแต่ถามว่า
ของเทียมแต่ไม่ใช่แท้
ใช่แต่ถามว่ามันใช้งานได้ไหมใช้งานได้ดีเพราะว่าอาจารย์ชาวขนมาแล้วนะครับผม
ไม่ใช่ของแท้
ไม่ว่าจะเป็นขนของขนเมียตัวเองนะครับผมขนมาแล้ว
แล้วก็คน เด็กก็ขน
ขนเด็กก็ขอไปคุยกันเอาเองนะครับ <laughs> ส่วนของขนเด็กนะครับผม <laughs> ก็ในส่วนของตัวนี้ปกติจะเป็นเบาะยาว อ่าอันนี้จะเป็นเบาะเบาะเดียวเบาะเดียวมันมีมันมีดียังไงนะครับผมเบาะเดียวเวลาเราขนของหนักนะครับเบาะเดียวตัวนี้ เขาเรียกว่าใช้ขนของได้เยอะกว่าเบาะที่มันเป็นเบาะยาวขนของได้เยอะยังไง
ใช่
เวลาเราขับมันไม่
ที่
มันไม่เบี่ยงเนาะอาจารย์เช้าเนาะ
ครับ
มันไม่เบี่ยงหรือว่าเวลาเราเราเราเข้าโค้งอะไรมันจะหนึบกว่านะครับผมก็
ใช่ ครับ มันไม่มันไม่ เอียงซ้ายเอียงขวา
ใช่มันไม่เอียงซ้ายเอียงขวานะครับผมคือมันเป็นคนรักเดียวใจเดียวอะครับเบาะเดียวนะครับผมก็มันมีทุกอย่างมันมีมันมีดีของมันอยู่นะครับในส่วนของเบาะเดียวนะครับ <laughs> ก็ส่วนเติมน้ำมันก็จะง่ายนิดหนึ่งครับไม่มีอะไรก็ประมาณนี้ส่วนของถังน้ำมันก็ของ ตัวนี้ของของนันเนาะก็จะประมาณนี้นะครับน้ำมันน่าจะเต็มถังนะครับจานเช้าไม่เคยให้หมด
อืม หมดแล้วนะ
<laughs> หมดแล้วนะครับผม
นางน้อยยกใครมาอ้อยห้องมันลิ
อืม <laughs> ก็ในส่วนของถังน้ำมันก็จะมีประมาณนี้ก็ อันนี้จะเป็นเบาะหน้าก็น่าจะเป็นของ เรียกของอะไรนะของซุป
ของสุดแหละ
ของซุปเนาะ
ใช่
เบาะจะเล็กนะครับเบาะจะเดียวก็จะประมาณนี้
สุด ตัวไหนอ่าก็ประมาณนี้แหละ
ใช่ของของซุปกลมนะครับผมส่วนท่อไอเสียมาดูไอเสียนะครับ ไอเสียนี่ก็จะเป็นของ ของ
ผ่าผ่า
พาของอาบูดาบีนะครับผมก็ ค่อนข้างที่จะรูเนี่ยค่อนข้างที่จะ ใหญ่นิดนึงนะว่าหรือว่าทมเต็กเนาะงั้น <laughs> ก็ที่เด็ดของเขาก็จะมีในส่วนของเสียงหรือว่าไอเสียงของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะดีนิดนึงเพราะว่าในการผ่าของเขาเขาจะไล่ไล่ตาม step ของลูกสูบเนาะหรือว่าไล่ตาม step ของเครื่องยนต์นะครับว่า step ของเครื่องยนต์เนี่ยมันเป็นมายังไงหรือ ในส่วนของอ่าเครื่องยนต์เราทำวัดมาซีซีในส่วนของไหนก็ที่เด็ดมันอยู่ตรงนี้ครับ คันนี้ที่เด็ดจะอยู่ตรงนี้ครับ บางสมน้องถ้าพูดเป็นภาษาเขมรเขาก็เรียกว่า พี่ขอทีหนึ่งนะครับผมพี่ขอทีหนึ่งนั่นคือว่าพี่หอมแก้มทีหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับผมในส่วนของคำเพลงมันก็จะประมาณนี้นะครับผม
ครับ
อันนี้ก็เครื่องยนต์นะครับเอามาดูเครื่องยนต์นะครับ
เอามาดูเครื่อง เอา ดูเครื่องนะ
เครื่องยนต์ก็ตัวนี้จะเป็นเครื่องแฝงเนาะ เครื่องแฝงอ่ะเอกลักษณ์ของมันคือความสวยงามความดั้งเดิม มันมีเยอะมันมีเยอะให้เราที่จะเล่นในส่วนของเครื่องแฝงนะครับไม่ใช่ว่าเครื่องแฝงไม่แรงนะครับผมเครื่องแฝงอ่ะมันไปได้ทุกอย่างมันพาเราไปได้ทุกที่เพียงแต่ว่าเราอ่ะ เลือกใช้มันหรือว่าเลือกใช้งานมันเป็นแบบไหนใช่แบบไหน
แบบไหน จะซิ่งก็ซิ่ง
จะซิ่งก็ได้หรือแต่ว่าจะเที่ยวก็ได้แต่ว่าเราก็เลือกใช้มันให้มันถูกทางเนาะในส่วนของเครื่องแฝงเริ่มจากจากชุดหัว
เที่ยวก็ได้ เอา มาดูชุดหัวก่อน
ใช่มาดูชุดหัวนะครับ
เดี๋ยวให้ดู นี่ของไฮ ของไฮสปีด
ใช่ high speed นี่จะเป็น คือ ถ้าถ้าถ้าตามหลักเนาะเราเป็นอะไรที่ชุดหัวที่มันเป็นที่ โอเคอะ work เลยนะโอเคเลยนะสำหรับตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องของ เครื่องยนต์ ชุดหัวจะเป็น
ร้อยยี่สิบห้า
ใช่ ร้อยยี่สิบห้ากี่วาล์ว กี่วาล์ว
ร้อยยี่สิบห้า
กี่วาล์วตัวนี้จะเป็นกี่วาล์วครับ
บางบางคนก็ว่าอะไรนะซีวาวใช่ไหม
สี่วาล์วใช่บางคนก็ว่าสองวาล์วแต่ก็ ไอส่วนของวาล์วสูบนะครับไอเส้นของฝาสูบนะครับ
มาสูบ
ก็จะเป็นในส่วนของ สองวาล์วนะครับผมตัวนี้
สองวาล์ว
จะเป็นสองวาล์วแต่ว่าหน้ามันจะใหญ่นิดหนึ่งนะครับเป็นของ high speed นะครับแต่สำหรับเราก็ยังเล่นหัวสองวาล์วอยู่นะครับเรายังไม่ข้ามไปสี่วาล์วนะครับ ในส่วนของชุด ลูกสูบนะครับผมลูกสูบก็จะเป็น หกสิบสองนะครับผมชักห้านะครับผมอันนี้จะเป็นเครื่องแฝง ก็ดูภายในลึกๆเอานะครับว่าเครื่องแฝงมันเป็นยังไงเราต้องแก้ยังไงเราต้องจุดยังไงนะครับผม ก็ มาดูในส่วนของ จุดต่างๆนะครับคอยอันนี้จะเป็นคอยเล็กนะครับผมเขาเรียกว่าคอยที่จ่ายกระแสไฟได้ค่อนข้างที่จะแรงหรือเยอะกว่านะครับผมปกตินะครับผมก็โดยรวมคันนี้ไม่ใช่สามไม่ใช่สามเกียร์นะครับจะเป็นสี่เกียร์ อ่ะ
สี่เกียร์ละ
สี่เกียร์นะครับสี่เกียร์มันมีดียังไงสี่เกียร์คือระยะระยะแรงเหวี่ยงหรือว่าระยะแรงวิ่งนะครับมันจะได้เยอะกว่าสามเกียร์นะครับเพราะว่าเราเราเดินทางนะครับเราวิ่งมีแต่ <laughs> วิ่งแช่นะครับวิ่งแช่นะครับเราไม่ได้ว่า
แต่ก็ไม่ได้วิ่งเร็วประมาณร้อยหนึ่งเก้าสิบร้อย
ใช่ ประมาณเก้าสิบร้อยหนึ่งถามว่าในส่วนของรถเก่า สภาพมันได้ขนาดนี้อายุขัยของมันได้ประมาณนี้เราก็ถือว่าพอใจในส่วนของที่เราทำมานะครับเราไม่ได้ไปแข่งกับใครนะครับเราแค่ ไปถึงที่แล้วก็กลับบ้านถึงอย่างปลอดภัยนะครับเราก็พอใจในสิ่งที่เรามีมาแล้วนะครับ ก็ ภาพโดยรวมนะครับของคันนี้ก็ เฉพาะเครื่องนะครับผมไล่ไปไล่มาก็ หลักสองอะครับ หลักสอง หลักสองมีให้เห็นนะครับเฉพาะเครื่องนะครับหลักสองมีให้เห็น
ใช่ต้อง
ก็
ต้องเล่นต้องต้องต้องลองเล่นครับ
ใช่ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวว่าเดี๋ยวว่าผมพูดไม่จริงเนาะก็ลองลองซื้อรถเก่ามาสักคันหนึ่งแล้วก็
<laughs>
modify ไม่ต้องไปไม่ต้องไปข้ามเครื่องนะครับอยู่ในบล็อกร้อย ก็ ลองดูว่าในส่วนของบล็อกร้อยมันมีอะไรให้เล่นเยอะมากนะครับผม ใช่รายละเอียดมันเยอะมากก็ ในส่วนของคันนี้เจ้าเจ้าของเขาก็เก็บค่อนข้างที่เยอะนะครับค่อนข้างที่จะรักนะครับแต่ว่าถามว่า พาเราไปได้ทุกที่จริงๆเพราะว่าคันนี้ไม่เคยทำให้ผิดหวังเลย ในส่วนของ รถอาจารย์เชานะครับที่เด็ดบองสมมนองนะครับในเครือของหรือว่าในกลุ่มของรถเก่าบานตะไคร้นะครับผมก็ ในส่วนของเร็วๆนี้เดี๋ยวเราจะพาเดินทางนะครับผม ไปทุกที่นะครับที่ ที่มีความสุขนะครับผมในกลุ่มของเรานะครับผมก็ รถก็จะประมาณนี้รายละเอียดก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ก็ถ้าสิ่งไหนที่เรารีวิวไปแล้ว ไม่ใช่หรือไม่ใช่ <laughs> ใช่หรือไม่ใช่เราก็คอมเมนต์มาได้นะครับผมแลกเปลี่ยนประสบการณ์หรือว่าแลกเปลี่ยนการพูดคุยของเราได้นะครับในส่วนของรถเก่าคันนี้ก็จะขึ้นโดย
ใช่ใช่ใช่ไม่ใช่
ช่างเอกนะครับหรือว่าพี่เอกนะครับผมทีมงานรถเก่าบ้านตะไคร่นะครับผมก็ในกลุ่มเราก็จะมีอยู่ประมาณ หกถึงเจ็ด คันนะครับก็จะมีในส่วนของ อาจารย์เช่านะครับนันฟ้านะครับแล้วก็น้องนิกนะครับผม เครื่องแฝงกันนะครับน้องนิกนะครับนันขาวนะครับ
ในคันนี้รีวิวไปแล้ว
ไอ้ ใช่คันนี้ก็รีวิวไปแล้วนะครับก็ต่อมาก็จะเป็นนายน้อยดิมแดงนายน้อยดิมแดงก็จะเป็น
อืมใน Honda ไงนะ
นี่ไอ้น้อยอ่าไอ้หรือว่า นายน้อยหรือว่าไอ้หนุ่มฮอนด้านะครับผม
หนุ่ม Honda
ดิมแดงนะครับผมก็ คันนี้ก็ยังไม่ได้รีวิวนะครับส่วนคันต่อมาก็จะเป็นของบังแจ็กกี้บังแจ็กกี้ก็ยังไม่ได้รีวิวนะครับบังแจ็กกี้ก็จะเป็นเครื่องหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับส่วน ของผมก็จะเป็นของที่เด็ดดิมแดงนะครับผมก็
อันนี้รีวิวแล้ว
รีวิวแล้วครับก็ ยังโสดนะครับก็ยังสอบถามมาได้นะครับผมส่วนคันต่อมาก็จะเป็น
มีมีให้ยืมสักสองร้อยไหม
เออ <laughs> ไม่ต้องทักมานะครับยืมให้สักสองร้อยนะครับ คันต่อมาก็จะเป็นของ จ่าป๋องนะครับจ่าป๋องก็ คันนั้นยังไม่ได้รีวิวนะครับเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะครับใช่อันนั้นก็จะเป็นเครื่องแฝงเหมือนกันนะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของพี่เอกนะครับของพี่เอกนี่ก็ยังไม่ได้รีวิวครับ
เดี๋ยวจะรีวิว
<laughs> ยังไม่ได้รีวิวนะที่นี่คือว่าแกทำอาร์มไม่สำเร็จนะครับก็ยังไม่ได้รีวิวรถในส่วนของรถเกนะครับก็สนใจฝากนะครับผมจัดทรงจัดสภาพ รถเก่านะครับผมก็สอบถามเข้ามาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเพจ กวนทิปนะครับผมเพจนัดซื้อนะครับผมเพจรถเก่าบ้านตะไก้นะครับผมแล้วก็หลายๆเพจนะครับผมไม่ใช่ว่าคนหลงทางนะครับผมแล้วก็นุชาบันทึกความทรงจำนะครับผมก็ สอบถามกันมาได้นะครับผมก็เราในส่วนของรถเก่านะครับเราก็รับจัดสภาพรับจัดทรงนะครับผมในส่วนของเครื่องยนต์ก็รับทำนะครับ ซี ซี นะครับทุกอย่างนะครับผมเราก็จบในที่เดียวนะครับผมก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับผม
จุบจุบ